บทที่ห้าเอวัมมสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติเกปีระวัตถุมสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคณัสติทิงปจจมัตเตหิพิขุสังคเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสสัตหิจารุกัตาตุหิเทวตาเยภูยนาสันนิปตาติหติติภควันตั้งทัศนายะภิขุสังคตะอัถโขยจะตุนนางสุทธว่า สกายิกายานังเทเอตตะท่าโหดอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตุมะสมิงมหาวเนมมหาตาภิกขุสังเคณเสเสตทิ่งปัจจะมัเตหิภิกขุสังเตหิสเพเหวะอรหันเตหิท่าสาหิจะโลกาตุหิเทวตาเยคุยณะนัสนิปาตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคจัดยานูณะมยัมปิเจนะภควายเตนุ ปสังกเมยามะอุปสังการมิตวาะระกวะตสันติเกปัจเจกาคาถาภาเสยามาติอัถโคตาเทวตาเสยยะถาปิมานะพลาวาปุริโสสมมิชิตตังวะพาหังภาษาเลยะปาษาดิตังวาพาหังสมิเตยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตา พระกว่าตัวปุรัตโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระกว่าตังอภิวาเทวะเอกามันตังอัตักสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวะพระกว่าตัวสันติเกีอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานสมิงเทวกายามหาตาอาฆามตัมหิมังธรรมะสมยังทักขิตายะอัปปราชิตะสังคต ตินอปาราชิตาสังคันติอัตถาโคอปาราเทวตาภควาโตสันติกิมังคทังอภาสิตราภะกเวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสารถีวะเนตาหิเนตานิขะหิตวาอินทรียานิรักคันติปฏิตาติ อัาถคอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิจิตตวะคีลังจิตวะปาลีขังยินทะคีลังโอหัาจะมเนชาเตจารันติสุทังวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัาโคอปาราเทวตาภควาโตสันติเกีอิมังคาทังอภาสิเยเกปิเยเกจิพุทธังสรนังคัตาสินาเต พระมิสสันติปยาภูมิปหายะมนุสสังเทหังเทวกาหยางปุริปาริปูเรสันติตถาโคภะควาภิกขุอามันเตสิเยปุญนาภิกขเวปัสสูตยกะาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสัญญาภิกขุสังฆาจายปิเตภิกเวภิสุอติตามาารหุนตา เตสัมปีพระกวันตานังเอตัปปะระมะเยวะเทวตาสัมมิปะปิตาอายะสุงสยยะถาปิมะหังเอตระหิเยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอาระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานังเอตัปปะระมะเยวะเทวตาสัมมิปะปิตาภวิสันติสยยะถาปิมะหังเอตระหิอาทิคิสามิภิกเว เทวกาญจนานามินามานิกิตายสสามิพิกเบเทวกายจนามามิเทศสามิพิกเบเทวกาญจนามามิตังสุนัสสาทุกังมานสิกโรธาพาสิสามิติเวัมพันเตติโคเดพิกูพระควาตโตปจัตโสสูงพระควาเตตะทะโวจะสีโลกมนุกัสสาปิสีโลกมนุกัสสามิ ยัตถภูมิมาทัตตัทสิตาเยสิตาคีริคภารังปาหิรัตปาหิตัจจาสมาหิตาปุถุสีหาวะรนีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาพุทธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัจเะเตยัตตวาวันีกะปิละวัฒเวอตโตอามันติยสัทธาสาวกีสานเนรัเตเทวกายะ อภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปรมังกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสปาตุระหุยานังอมนุสสานังทัศนังอะเีเกสะตัสสะมัทธคุงตัสหัดสังอะธัสัตาริสัตังเอกเกสะหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอภีเกนันทมัทธคุงสะ ที่สาสภาพุกาอาหงตัดจะสสังอภินญาเจวะวิกิตวานาจักุมาตะโตอมันตยิสัาสาวกีเสนรเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาสาภพิขโบเยโบหังกิตยิสามิขิริยาหิอนุนุปะโสสัตตะสหัสสายขาภูมากะปีละวัฏโบอิทิมโจชจิมันโตวนาวันโทยัสสินโนโมทัมนาอภิกรมมพิขนังสิงเติมันังชะสหัสสาหิมะ ยมวัตตายะขานานตติวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมทมนาภิกขมุงพิุนังสิมิติงวันังสาตราคีราติสหัสสายะขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนวันโตยสศสิโนมทมนาภิกรมุงภิกุนังสิเมติงวันังอิจเจเตโสรัสสะสหัสสายะขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนวันโตยสศสิโนมทมนาภิกรมุงภิกุนังสิเมติงวันนาง สามิตาปัจจสตายขานาตเตวัน,นิโนยิทธิมันโตชิติมันโตวนันโตยศส,สิโนมนทมนาอภิการมุพิคนังสิม,มุติงมนังกุมพิโรราชฆหฮิโกเวปูรัส,สะนิเวศนังพินโยนังสตตะสหัสสังยาขานังปริปริรุป,ปาสติกุมพิโรราชคะฮิโกโสปาคะสมิติงมนังปุริมัจจาที่สังราชาปทตาระโคภาษาสติ พันธัพพานังอธิปติมหาราชายสาสัสิโสปุนตปีตัสสาพโบอินทะนามาหมาพาลาเหต,ติมันโตชติมันโทวนะมันโตยะสัสีโนโมทัม,มานาอภิกรรมภิกขุนังสิมมติงมนังถ้าคินัตจาดที่สังราชายวิรุณโหแต่ปาษาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสายส,ายส,ายสัสิโสปุนตปีตัสสาพโบอินทะนามาหมาพาลา อิทธิม oui ันโตชิติมันโทวันะมันโตยศสิโนมทัมนาภิกษามงภิกขุนังสมิติงมานั่งปัชชิมัจจะที่สังราชาวิรูปภูปะสาสตินาคานังธิปติมหาราชายศศิโสพุตตปีตัสสะภะโบอินทะนามามาปลาอิทธิมันโตชิติมันโทวันะมันโตยศสิโนมทัมนาภิกษามงภิกขุนังสมิติงมานั่งอุตรรจจะที่สังราชากุเวโรตัปปะสาสติยะขา นั่งอธิปติมหาราชายศศิสโสพุตธปิตสาภาโวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยศสิโนมุทมนาพิกกะมงคลสิมิตึงมานั่งปุริมะที่สังทัตตะรักโขทักขีเนนะวิรุณหโกปัจชิเมนะวิรูปโกปูเวโรอุตตะทางที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัทังสุวันเนกับปีละวัฒเวเตสัง มายาวิโนทาสาอาคูวัจจะนิกาเทศสามายากเวนทุวิกนทุวิภูจวิปุโตสหจันทโนกามัตเศสุจากินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะปาตลีจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชนโนสโพอาคูปจจสิโคจะเวจะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเร จจราชานคันทพพาสหาราชุภิโมทน,มานาอภิกามงพิกุนังสิมิติงมนังอถาคูนัสภาณภาษานาคาเวสาลาสาหจตตชากากรมพรัสตตราอาคูปยาคาสาหยาติภิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระมโนมหานาโคโศป,ปาคะสมิติงมนัง เยนาคราเชสหัสสาหรันติงที่พาธิชาปะขีวิสุทธจะขูเวหายะสาเตวะวะนาะมัชชะปัตตาจิตราสุปนนาอิติเสนะอิติสเตสนามังอภยันตธานาคราชานมาสิสุปนนตโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัวายันตรานาคาสุปนนาสรณะ มากังสูพุทธังชิตาวิชิตาวะชิระหัตเถนะสมัติทางอสุราสีตาภาตโตพาต,ารตาโรวาสวัสีเตอิติมันโตยัส ah ัจสิโนกัลละกัญชามหาปิสมะอสุราธานาเวขาสาเวปาจิตติสุจิติจะปะหาราโทณมูจิสหะสตาจ่าพลิปุตตานังสพัพเพเวโรจานามากาสัน ในหิตวาพระลิงเสนังลาหูพัฒมุปาคมุงสมัมโยธานินาพันธตเตภิกุนางสมิติงวะนั่งอาโปจะตเทวาปัฐวีจาตเตโยวาโชเตโชวาวยตถาขมุงวารุณา,าวารุณาเทวาสุโมจะยะศสาสหัสเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาสัสสิโนโ ท่าเสติทัาสถากายาสะเพนะนัตตะวันลิโนอิทิมนโตชิติมันโทวันะมันโตยะสัสินุมัทมนายภิกขะมุงตุสิมติงมนังเวทูจเทวะสหะลีจะอาสมาจะเตวะยมาจันทัศสุปปนิสาเทวาจันทมาคูปรุขิตาสุยยัตสุปปนิสาเทวาสุริยามาคูปรุขิตานักขันตานิปุริกิตวาอาคูมันทละ พระลาหากาวาสุนังวาสโบเิธโถศกโกปาขะปุรินทโกทเเัาเสตเถทัสถากายาสเพนะนักตะวันนิโนโยทิทิมันโตยุติมันโทว,วนัน,วสสนมะมันโตยสะสสิโนมุทะมนาภิกขะม,มงุงภิกขุนังสมิติวันังอาถาคู่สหภูเทวาชละมักขิสิราขาลิวะอริธากาจาโรชาจะอุมาปุภะนิพาสินโนวรุณาสหธรรมมาจะอุ อจุตราจะอเนชกาสุยเลยะรุติราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทศเสตทศสถากายาสะเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันะมันโตยะสิโนมุทมนาอภิกรรมุงภิกขุนังสิมติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิดทาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปททุสิกาอาถาคูหัดโตเทวาเยจะ โลหิตวานิิโนทศีติทศถากายาสะเพมานานัตวันิโนอิทิมโตชิติมันโทวันะมันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามงภิกขุนางสิมิติมวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสะสหโอทาตะไคหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตราหาระคชามิสกาจายสัตสิโน ธนยังอาคาปชนโนยทิสาอภิวัสนติทเสเตทัศากายาสเพน,นะนัตตวันนินโนอิทิมตัวชติมนโววนาบันต,ววนนตยสยะสสินโนโมทมานาอภิกรรมุภิกขุนังสือมติมังมังเกมิยาตุสตายามาการทักกาจใยะสสินโนลมพิตกาลามเสถาโชตินามาแตอาสวา่านิมานะระตินโนอาคูอาา,อา,าคูปริณิมิตตวา ทัศเศรีทัศสถากายาสเพน,นา,ตเตานัตตะวันนิโนอิทิมนโตชื่นมันโทวันละมันโต,นตยะสิสนโนมุทมานาพิกามุงพิโคนังสิมิติมานาันังสศรษฐเตเทวะนิกนายาสเพน,นา,ตเตานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคัตฉุงเยจันเตศทิสาสหะปะวุฒิชาติมักขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมตะขะตารังนาคัง จันทวะอสีตาติตังสุพรมาปรม a m a t p ต r a ุนตาอิพิมโตสหสนังกุมาโรติสโสจะโสปาคาสวิติงวนังสัสสหพรมโลกานังมหาพรมาพิติทติอุปปโนชุตินมันโทพิสมากายโยยัสสิโสเททศทธาอิสราอาคูปัจเจกาวะ สวัสติโนเตะชะมัจชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภินกันเตสินเทเทเวสพรมเกมหาเสนะมารเสนาอภินกามิปัจะกันหัสสะ,ะ,นะะมันทียังเอธาคันหะทะพันทัทธะราเคนะพันทะมัตถุโวสมันตาปาิิาาเ i ธะมาโวมุตจิธโกจินังอิติ อัตตะมหาเีโนกันหาเีนังอเปศยิปานินาตะละมะหัตจ,จะสรังกัตตาเพเถระวังยะถาปะวุสโ,โกเมโกธนายันโตวสวิชุกโกตถาสโสปัจจุทาวัตติสังกุโตอายะอาญญะศยังวเสตัดจะสพังอภิญญายะ ว่าวิคิตวานะจักคุมาตโตอมันติยะสัทธาสาวกีสาร,รเนรเตมาราเซนาอภินกันตาเตวิชานาถภิกาโวเตจะอัปตาประมรกรุงสุตตาพุทธะศา,าสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิทยุงสเพวิชิตะสังคามาพภยาจีตายสัสสิโนโมทติสหภูเตหิสวกาเต ชน,นสุตาติ